สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ มาพบกับหวานอีกแล้วค่ะ episode นี้นะคะ ขออีก episode หนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของดาบเสียดฟ้าค่ะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะสำหรับตัวละครตัวนี้ค่ะทำไมคะตี้เฟยจิงโอถึงน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ เป็นตัวละครที่น่าทึ่งจริงๆค่ะ แล้วตอนจบของเขาเป็นอย่างไรนะคะ หวานก็เชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าตอนจบของตัวละครตี้เฟยจิงนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะสำหรับเนี่ยเรื่องนี้ดาบเสียดฟ้า มันต้องเป็นโทนของการต่อสู้ใช่ไหมคะ วิชายุทธเน้นๆ แล้วก็มีเรื่องของเจียงหูนะคะ คือยุทธภพ แต่ในเวอร์ชั่นละครดันมาเป็นแบบดราม่ามากๆเลยค่ะ เน้นเรื่องความรักแล้วก็เน้นเรื่องเอ่อโทนสีก็ทึมๆนะคะ ทำให้มันไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นที่ที่อยากจะดูเลยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ มีดารานักแสดงแล้วก็ มีบทประพันธ์ของเรื่องนี้ที่เป็นนิยายต้นฉบับนะคะ ที่ไหนๆก็ได้สร้างมาแล้วถูกสร้างมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ดูก็คงจะเสียดายค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูซะหน่อยนะคะ ออกจากหนังสือมาเป็นแบบว่าอยู่บนหน้าจอแบบนี้ก็ต้องมาดูซะหน่อยค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าบทของพระเอกอย่างน้องโจเซฟเจิ้งเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยมีมิติไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเลยอะแต่ดูอย่างบทของซูเหมิงเจิ้นดิค่ะ แทบจะเป็นพระเอกอยู่แล้วนะคะน่าดูมากๆเลย แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ที่มาแรงจริงๆ คือตัวละครตี้เฟยจิงนี่แหละค่ะ เป็นตัวละครที่แบบออกมาทีไรนะคะ ก็คือดูดีอ่ะ สายตาจะต้องแบบสายตาอย่างน้อยของหวานเนี่ยก็จะต้องมองไปที่เขานะคะ สมมติในซีนนั้นน่ะมีพระเอกยืนอยู่นะคะ มี มีหวังเสี่ยวซือ มีไปโฉเฟยนะ มีตี้เฟยจิง มีซูเหมิงเจิ้นเนี่ย ตาหวานก็จะต้องมองไปที่ซูเหมิงเจิ้นกับตี้เฟยจิงนะคะ ส่วนพระเอกกับไปโฉเฟยนี่แทบจะจะไม่หันไปมองเลยอะ่ะ คือมันไม่ได้มีแรงดึงดูดอะไรขนาดนั้นนะคะ คือบทบทละครมาให้โดยเฉพาะบทของหวังเสี่ยวซือที่เป็นพระเอกเนี่ยคือเรื่อยๆเรียงๆเหมือนเหมือนเส้นที่มันไม่มีกราฟขึ้นลงเลยนะคะ ไม่ตื่นเต้นเลยเอาจริงๆค่ะ แต่สำหรับตี้เฟยจิงนั้นนะคะ โอ้โห รับบทโดยคุณดารานะคะ ชื่อว่าคุณหยางตงค่ะ คุณหยางตงหรือหยางถงนะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย คือจริงๆแล้วมันเป็นบทบาทที่เรียกได้ว่าเป็นบทบาทสนับสนุนนะคะ ในละครโทรทัศน์นี่แหละแต่แน่นอนว่าตัวละครสนับสนุนตัวนี้สำคัญนะคะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้ด้วยค่ะ พื้นฐานความเป็นมาพวกเรารู้กันแล้วนะคะ ในตอนที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้มีแวบไปในช่วงเด็กด้วย ก็คือเป็นเด็กที่ถูกเก็บมานะคะ โดยฮูหยินน่ะท่านแม่ของเหลยฉุนนั่นเองนะคะ เก็บมาแล้วก็ทางด้านเอ่อเหลยซุนก็รับเป็นมาเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เลยอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ คือนำมาเลี้ยงที่สำนัก หกส่วนครึ่งนั่นเอง แล้วตำแหน่งของเขาก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาเป็นรองประมุขใหญ่เลยค่ะ ของสำนักหกส่วนครึ่งนะคะ ทีนี้หลังจากการตายของเหลยซุนเนี่ยเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่สนับสนุนเหลยฉุนให้ขึ้นนั่งอย่างมั่นคงในตำแหน่งของเจ้าแห่งสำนักหกส่วนครึ่งนะคะ <laughs> สังเกตเพื่อนๆสังเกตว่าหวานจะต้องเน้นนิดนึงค่ะว่าเหลยซุนกับเหลยฉุนนะคะ เพราะว่าหวานมีมีปัญหาเรื่องซอเสือซอโซ่ชอช้างมีทุกทุกเสียงเลยค่ะ แต่ก็พยายามที่จะให้มันชัดนะคะ ทีนี้มีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ตัวละครตี้เฟยจิงเนี่ยทำให้ทุกคนแบบรู้สึกทึ่งกับเขาแล้วก็รู้สึกประหลาดใจนะคะ ก็คือประการที่หนึ่งนะคะ หวานสรุปมาคือประการที่หนึ่งคือบุคบุคลิกภาพของตี้เฟยจิงนั้นน่าประทับใจมากถึงแม้ว่าจะมีคอนกนะคะ องศาตกมานิดหน่อยเนี่ยก็คืออย่างในนิยายต้นฉบับนะคะ การปรากฏตัวทุกครั้งของตี้เฟยจิงก็จะทำให้ทุกคนประหลาดใจอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ คือเขาเหมือนกับว่ามีมีคำพูดของคนในยุทธภพเนี่ยพูดถึงเขาในประเด็นต่างๆมากมาย แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเหมือนกับว่าหนุ่มผู้โดดเดี่ยวหนุ่ม <laughs> ผู้มีอารมณ์ที่หนีจากฝุ่นละอองนะคะ คือเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนที่สามารถจะรู้ใจคนได้ในพริบตา แต่ว่าไม่มีใครที่จะเข้าใจตี้เฟยจิงได้นะคะ ทีนี้อย่างเมื่อซูเหมิงเจิ้นแนะนำนะคะ ตี้เฟยจิงให้รู้จักกับหวังเสี่ยวซือแล้วก็ไปโฉเฟยเนี่ย ตัวของซูเหมิงเจิ้นเองก็ยังกล่าวว่าเนี่ยนะตี้เฟยจิงเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนของผู้คนได้ทั้งโลกเนี้ยแต่ว่าผู้คนในโลกนี้ไม่อาจจะเข้าใจตี้เฟยจิงได้นะคะ นี้หัวใจของตี้เฟยจิงก็มีความที่แบบต้องน่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่าการเผชิญหน้ากันระหว่างตี้เฟยจิงกับซูเหมิงเจิ้นเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นแต่คู่นี้ก็ไม่ได้สู้กันแบบจริงจังสักทีนะคะ เพราะว่ามีตัวกลางนั่นเองมีเหลยฉุนเป็นตัวแปรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่า ตี้เฟยจิงเป็นตัวแทนของสำนักหกส่วนครึ่งส่วนซูเหมิงเจิ้นก็เป็นตัวแทนของหอสุวรรณวาดพิรุณพรรมนั่นเองค่ะ ด้วยพรสวรรค์แล้วก็สติปัญญาแล้วก็ความกล้าหาญรวมทั้งกลยุทธ์นะคะ ก็ตี้เฟยจิงก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ด้อยกว่าซูเหมิงเจิ้นแต่ว่าวิทยายุทธคือเขาไม่ไม่เคยที่จะประมือกันอย่างแท้จริงมั่นๆสักทีหนึ่งเนาะแต่ตี้เฟยจิงนะคะ ความ perfect ทั้งหลายมันก็ต้องมีความบกพร่องบ้างก็คือการที่เขาต้องก้มหน้าต่ำอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะเขาได้เคยแบบว่าโดนฝ่ามือค่ะของผู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะจัดจัดเข้าไปคือโดน <laughs> ก็ทำให้กระดูกคอของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ และเขาก็ต้องก้มหัวของเขานะคะ มาเป็นเวลานานแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหวานจำไม่ผิดเนี่ยในนิยายต้นฉบับก็มีช่วงที่หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาสามารถยกศีรษะขึ้นได้ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ มีเพื่อนๆท่านใดอ่านนิยายต้นฉบับแล้วจำในส่วนนี้ได้นะคะ ช่วยมา ช่วยมาคอมเมนต์บอกหวานทีว่าจริงไหมหวานจำได้ว่าเขายกศีรษะได้นะคะแต่ว่าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะแล้วมันก็ขึ้นได้นะคะสรุปแล้วนะคะตี้เฟยจิงก็คือบุคลิกของเขาก็คือเป็นคนที่มีความสง่างามแล้วก็มีความน่าเศร้าอยู่ในในคราวเดียวกันคือดูแล้วเป็นคนที่เท่ๆนะคะหล่อๆแต่ว่าก็น่าเศร้าอะไรเงี้ยควบคู่นะคะไปกับความรักอย่างลึกซึ้งที่เขามีต่อเหลยฉุนค่ะไม่มีใครไม่ชอบตี้เฟยจิงนะคะหวานหวานเชื่อ <laughs> เอาจริงๆประการที่สองของความน่าทึ่งนะคะก็คือนักแสดงค่ะคุณหยางตงเนี่ยก็คือพอมารับบทนี้แล้วประคองบทนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะทำให้มันเด่นขึ้นมานะคะทำให้ตี้เฟยจิงจากในหนังสือนิยายกลายเป็นตัวละครที่น่าทึ่งมากหลังจากที่ได้ on air มาแล้วบนแพลตฟอร์ม วี ที วี ผ่านหน้าจอต่างๆที่พวกเราได้ดูกันนะคะเอ่อมันเป็นการที่จะ ที่จะแสดงออกมาได้ยากเหมือนกันนะเพราะว่าอารมณ์ของตี้เฟยจิงนั้นนะมันยากค่ะมันยากที่ที่คนจะเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นผู้แสดงก็จะต้องเข้าใจตี้เฟยจิงถึงจะแสดงออกมาได้อย่างนี้นะคะ <laughs> คือคือมันยากเกินไปที่จะเข้าใจนั่นเองแล้วก็เป็นเรื่องยากสำหรับคนธรรมดาที่จะจะทำได้ดีนะคะแต่สิ่งที่ผู้ชมไม่ได้คาดหวังก็คือนักแสดงอย่างคุณหยางตงสามารถที่จะ ทำมันได้คือเข้าไปถึงตัวละครของตี้เฟยจิงได้อย่างเท่มากเลยค่ะทั้งๆที่คุณหยางตงเองจริงๆก็ไม่ได้หล่อมากนะคะเดี๋ยวหวานวงเล็บไปก่อนความหล่อไม่หล่อมันขึ้นอยู่กับรสนิยมนะคะนี่สำหรับหวานหวานคิดว่าอย่างคุณหยางตงเขาคือเขาไม่ได้หล่อมากไม่ได้หล่อแบบไอดอลแต่คือทุกครั้งที่เขาออกมามันเท่อะมันก็เหมือนกับซูเหมิงเจิ้นคือพี่แกไม่ได้หล่อมากนะคะพี่ซูเหมิงเจิ้นเนี่ยนักแสดงนะพี่เฉินฉู่เหออ่ะไม่ได้หล่อนะคะแต่แกเท่อะแกออกมาแล้วแกมี character นะคะแล้วก็การที่ทำบทเหมือนกับว่าตัวเองเป็นแบบมีปัญหาเรื่องกระดูกคอกระดูกสันหลังหัวต่ำอะไรของเขามันก็ไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำให้ความเท่ของตัวละครตัวนี้มันมันน้อยลงไปเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะคือไม่มีใครประมาทเขาได้ถึงแม้เขาจะไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้ก็ตามนะคะสำหรับในเรื่องตอนนี้ถึงตอนที่ยี่สิบสองแล้วเขาก็ยังไม่สามารถจะเงยหน้าขึ้นมาได้นะพวกเราเห็นแล้วใช่ไหมคะก็อืมมันต้องเป็นดาราเจ้าบทบาทจริงๆนะถึงจะเล่นได้นะคะสำหรับบทนี้แล้วก็คุณหยางตงก็เล่นได้ดีมากมีทั้งความโหดร้ายแล้วก็มีทั้งความอ่อนโยนนะคะแล้วก็คนที่เขาไม่เคยต่อต้านเลยก็คือเหลยฉุนนั่นเองค่ะแล้วก็ประการที่สามเรามาดูความรักของเขาที่มีต่อเหลยฉุนนะคะทั้งในนิยายต้นฉบับแล้วก็ทั้งที่ผ่านหน้าจอมาหวานว่าเขาทำได้ชัดเจนเลยนะคะเราเห็นได้ชัดเลยว่าคือรู้แหละดูก็รู้ว่า คือเขาอะรักเหลยฉุนนะคะ แล้วก็ในตอนที่ในตอนเปิดเรื่องเลย คือตอนนั้นน่ะเหลยฉุนมีโอกาสที่จะได้กล่องหยกสีขาวนะคะ แต่ว่าเพื่อประโยชน์ของซูเหมิงเจิ้นเนี่ยเหลยฉุนก็เลยไม่เอากล่องหยกนั้นมา ก็คือยอมแพ้คือยอมยอมให้กับซูเหมิงเจิ้น แล้วก็ฆ่าคนที่ตี้เฟยจิงส่งไปอยู่ข้างข้างเธอค่ะ บนเรือจำได้ไหมคะ คือฆ่าไป ทีนี้หลังจากตี้เฟยจิงรู้เรื่องนั้นนะคะ เพราะเพราะว่าไอ้ผู้ชายคนที่ลูกน้องที่เขาส่งไปอยู่ ช่วยเหลยฉุนในเรือเนี่ยก็คือไม่ตาย เขานี่แหละเป็นคนที่ส่งมีดให้กับผู้ชายคนนั้นแล้วบอกตายไปซะ คือถ้าไม่ตายเดี๋ยวเหลยฉุนก็จะมีปัญหาใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเหลยฉุนไม่มีโอกาสได้กล่องหยกขาวมาแต่ไม่เอามาไง เพราะฉะนั้นนะคะ ตี้เฟยจิงก็จัดการทุกอย่างให้กับเหลยฉุนนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าด้วยความรักนั่นเองค่ะ แล้วก็คำคำเรียกนะคะคำเรียกของ ของตี้เฟยจิงที่เรียกเหลยฉุนนะคะ แบบฉุนเอ๋อฉุนเอ๋อก็คือน่ารักจริงๆเลยค่ะ แล้วก็วิธีการปฏิบัติตัวของเขานะคะ ต่อเหลยฉุนเนี่ยเราสังเกตได้ว่าเขาจะเป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็มีความระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็คิดพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวละครตี้เฟยจิงค่ะ ทีนี้ทุกคนก็จะคิดแต่ว่าเอ้าเหลยฉุนน่ะมีแต่ซูเหมิงเจิ้นแล้วก็ไปโฉเฟยนะคะ กลายมาเป็นรักสามเศร้าอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วมีอีกคนนึงค่ะมีตี้เฟยจิงนี่แหละนะคะ โอ้โหรักมากเลยค่ะ มาถึงประเด็นที่ว่าแล้วจบยังไงคะ ตอนจบของตี้เฟยจิงเนี่ยเป็นอย่างไร หลังจากเหลยฉุนนะคะ ประสบความสำเร็จในการครองบัลลังก์ในฐานะเจ้านิกายนะคะ เรียกว่าเจ้านิกายไหมคือเจ้าสำนักหกส่วนครึ่งนะคะ เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับหอสุวรรณวาดพิรุณพรรมนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เธอจะได้พ่อบุญธรรมคนใหม่ที่ใหญ่คับแคว้นเลยค่ะ <laughs> เอาง่ายๆ ใหญ่คับแคว้นเลยนะคะ เพื่อที่จะเปิดสงครามครั้งใหญ่กับทั้งซูเหมิงเจิ้นทั้งไปโชเฟยแล้วก็คนอื่นๆ ก็คือ ก็คือหลังจากที่โดนฆ่าไปหมดแล้วก็คือไปโชเฟยตายซูเหมิงเจิ้นตายนะคะ แล้วก็คนอื่นๆถูกฆ่าตายไปหมดแล้วเนี่ยสีเศร้าฉางค่ะ ก็ประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นขึ้นขึ้นเป็นเจ้านะคะประมุขแห่งหอสุวรรณวาดพิรุณพรรมคนใหม่ขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามอีกข้างหนึ่งนะคะสำนักหกส่วนครึ่งก็ยังมีเหลยฉุนนี่แหละเป็นผู้นำหออยู่นะคะ ก็ยังยังคงอยู่ในยุทธภพกันอยู่สอง สองค่ายแบบนี้แหละ ตั้งแต่เริ่มนะคะ แล้วก็จนปลายๆของนิยายต้นฉบับก็ยังอยู่กันสองค่ายนี่แหละนะคะ ส่วนตี้เฟยจิงนั้นนะคะก็คือก็คือเขาอยู่กับเหลยฉุนตลอดเวลาก็อยู่ข้างกายนี่แหละคอยช่วยเหลยฉุนนะคะ แล้วเขาเข้าใจตัวของของเหลยฉุนดีว่าจิตใจของนางเป็นอย่างไรก็คือจริงๆแล้วใจของนางก็ตายไปพร้อมๆกับซูเหมิงเจิ้นที่ซูเหมิงเจิ้นเสียชีวิตไปนั่นแหละนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตี้เฟยจิงอ่ะเขาก็พร้อมที่จะที่จะอยู่เคียงข้างกับเหลยฉุนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในนิยายต้นฉบับนะคะ ไม่รู้ว่าผู้แต่งเขาลืมแต่ง ตัวนี้คือตอนจบของตี้เฟยจิงหรือว่าแต่งไม่ไม่ไม่อยากพูดถึงหรือว่าไม่พูดถึงแล้วหรือปล่อยไว้อย่างนั้นเพราะว่าไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีตอนจบของตี้เฟยจิงในงานต้นฉบับนะคะนิยายต้นฉบับหวานอ่านแล้วไม่เจอจริงๆค่ะแต่ว่านะคะพวกเราก็สามารถที่จะคิดแล้วก็จินตนาการต่อได้ว่าชีวิตของตี้เฟยจิงเนี่ยเขาจะตายเพื่อเหลยฉุนเท่านั้นแหละค่ะเพราะเขาเกิดมาเพื่อเหลยฉุนนะคะก็สำหรับตี้เฟยจิงนะคะก็หวานก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดอย่างไรนะคะแต่ว่าก็ยินดีค่ะที่จะฟังความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมนะคะอยากจะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะยินดีมากๆเลยค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วมีใครชอบตี้เฟยจิงบ้างเอ่ยนะคะคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้นะคะแล้วคนไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นะคะไม่ชอบเพราะอะไรนะคะบอกหวานนิดหนึ่งค่ะเอาละค่ะขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะรักษาสุขภาพกันดีๆแล้วเดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ